ชื่อขวัญใจเจริญดี ประวัติส่วนตัว เดิมเป็น คนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ อำเภอพิบูลมังสาหาร ได้รับแต่งตั้งบรรจุรับราชการ ครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านอาจารย์ก็ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ต่อที่โรงเรียนชุมชนบ้านนาเยียในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบัน อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่สี่ บ้านนาเยีย ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี ลูกศิษย์คุณครูรักทุกคน และมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของเขาได้ยินข่าวว่าเขารับราชการตรงนั้นทำงานตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของคุณครูดีใจแล้วก็ชื่นชมยินดีด้วยส่วนคนที่ไม่ได้รับราชการหรือไม่ได้ทำงานประจำครูก็ได้เห็นเขามีทักษะชีวิตมีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายเห็นแล้วก็ชื่นชมในความ วิริยะอุตสาหะในการทำงานของเขา ครูพละศึกษาคงมีความภาคภูมิใจไม่แตกต่างกันมากนักเกี่ยวกับด้านกีฬาดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้เป็นโค้ชดีเด่นของอำเภอเดชอุดมในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าและได้เป็นโค้ชฟุตบอลร่วมกับอำเภอเดชอุดม แล้วไปได้แชมป์จังหวัดสมัยผอ.กจ.ประสิทธิ์โพมั่นตั้งใจมีแรงบันดาลใจและก็มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นโค้ชที่ดีต่อไปให้เด็กๆ ขอขอบคุณผู้บริหารคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกท่านที่ให้ความรักความอบอุ่นมีมิตรไมตรีที่ดีตลอดมาโรงเรียนของเรามีแต่ครูคนเก่ง เชื่อว่าโรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนชั้นหนึ่งชั้นนำตลอดไปค่ะ
ดูแลสุขภาพนะครับ คิดถึงนะครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
อย่าลืมคิดถึงกันมากนะคะ
ยังรักและคิดถึงคุณแม่เสมอนะคะ
รักและคิดถึงมากๆนะคะ
ออกไปจากกันไปค่ะใจหาย
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รักและคิดถึงนะคะ
ขอให้โชคดีค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ
รักคุณแม่ทั้งสองนะคะ
คิดถึงคุณครูทั้งสองเสมอค่ะ
คิดถึงเสมอนะคะ รักและคิดถึงเสมอนะคะ
อย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยียนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
คิดถึงนะคะ
คิดฮอดทุกคนนะครับเด้อ
ดูแลสุขภาพนะครับเด้อ
รักและคิดถึงเสมอค่ะ
ด้วยรักและเคารพทั้งสองท่านนะคะ
Always in my heart forever ครับ
ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญาจะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ